สวัสดีครับน้าโบนะครับ by bowl spin channel นะครับนะ วันนี้ เราจะมาแนะนำนะครับวิธีการเลือกปืน นะครับ เลือกซื้อปืนไว้ป้องกันบ้านนะครับนะ ในเกรดที่ว่าประชาชนทั่วไปสามารถซื้อได้ นะครับนะ เดี๋ยวตัวนี้ เอาลงมาก่อนนะครับนะ ปืนนะครับทั่วไปแล้ว ปืนสั้นก็จะมีอยู่2ระบบนะครับนะ คือระบบลูกโม่กับปืนสั้นแบบกึ่งอัตโนมัติ นะครับนะ เรามาดูกันก่อนนะครับนะในปืน ลูกโม่นะครับทั่วไปใช้งานง่าย นะครับนะเหมาะสำหรับบุคคลทั่วไปเลยนะครับ นะจับปืนทุกครั้งตรวจก่อนนะครับ ปืนมีลูกไหมไม่มีนะครับปืนปลอดภัยนะครับนะ ตัวนี้นะครับเป็น Smith & Wesson นะครับ Airlight นะครับ2นิ้วนะครับนะ มีน้ำหนักเบานะครับนะ เป็นปืนรุ่นใหม่นะครับนะ เบานะครับนะซื้อมานะครับ ในราคาโครงการนะครับนะปืนโครงการ สำหรับข้าราชการนะครับซื้อในราคาถูกนะครับซื้อมาตอนนั้นผมจำได้ว่า 50,000 กว่าบาทนิดๆนะครับซื้อมานานแล้วนะครับตั้งแต่ปี 50 นะครับตัวนี้ นะครับนะ นะครับเป็นขนาดกระสุนนะครับ.38นะครับ.38ลูกโม่นะครับนะครับสามารถเราเอากระสุนใส่เข้าไปปุ๊บนะครับใส่ไปแล้วนะครับสามารถ เหนี่ยวไกยิงได้เลย นะครับเหนี่ยวไกยิงก็เลยแป้ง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 ไปเลยนะครับนะใช้งานง่ายนะครับน้ำหนักเบา เหมาะสำหรับการพกพานะครับป้องกันบ้านนะครับ ถ้าเกิดใครยังไม่มีประสบการณ์เกี่ยวกับพวก อาวุธปืนนะครับแนะนำนะครับปืนลูกโม่ นะครับเหมาะสมสำหรับท่านที่สุดแล้ว นะครับนะสวยงามไหมดู นะครับนะ เล็กกระทัดรัดนะครับนะ เล็กกระทัดรัดสวยงามนะครับนะเป็นปืนลูกโม่ขนาดกระสุน.38นะครับนะเป็นกระสุนที่แพร่หลายมากราคาถูกไม่แพงนะครับนะ กล่องหนึ่งก็ถ้าเป็นลูกไทยนะครับนะอยู่ประมาณ ยี่ห้อ Bullet Master อยู่ประมาณ 1,300 นะครับ 1,300 บาทนะครับแล้วแต่ที่ประมาณนี้นะครับนะลูกราคาถูกไม่แพงลูกซ้อมยิ่งถูกใหญ่เลยกล่องประมาณ700 บาทตามสนามซ้อมทั่วไป นะครับซ้อมมือใช้งานง่ายนะครับเหมาะสำหรับมือใหม่ นะครับทุกท่านนะครับนะ เปิดโม่นะครับตรงนี้เปิดโม่ปั๊บ ใส่กระสุน ยิงสามารถใช้งานยิงได้เลย นะครับนะ ตัวนี้นะครับ มาหน่อยแมนๆผู้ชายนิดนึงนะครับเป็นปืนสั้นแบบกึ่งอัตโนมัตินะครับระบบป้อนกระสุนแบบแมกกาซีนนะครับนะตัวนี้ จะเหมาะสำหรับ ผู้ที่เชี่ยวชาญขึ้นมานิดนึงนะครับนะตัวนี้เป็นCZ นะครับ 75D นะครับ Compact นะครับขนาดเล็กนะครับนะ เหมาะสำหรับพกพานะครับในการทำงานตัวนี้เหมือนกันนะครับซื้อมานะครับในราคาโครงการนะครับนะ ประมาณไม่เกิน 50,000 ผมจำไม่ได้ลืมนะครับตัวนี้ซื้อมานานเหมือนกันตัวนี้ทะเบียนปี 53 นะครับนะ หาแล้วนะครับนะ แต่สมัยนี้ก็ยังมีขายอยู่นะครับยังไม่ตกรุ่นยังไม่อะไรนะครับ คือการใช้งานยังไงนะครับนะปืนตรวจปืนทุกครั้งนะครับจับปืนนะครับก็ ไม่มีลูกนะครับนะ ครับใส่กระสุนเข้าไปนะครับปั๊บสมมุติใส่เข้าไปแล้วนะครับดึงนะครับ ปั๊บ บรรจุกระสุนเข้านะครับยิงได้เลยนะครับตรงนี้ตัวนี้นะครับดียังไง 75D Compact นะครับที่ผมชอบตัวนี้นะครับหนึ่งเลยมีราง Picatinny นะครับ2มีคันลดนก นะครับนะดูนะครับคันลดนกดูตรงนี้นะครับ มันสามารถจะลดนกลง เป็นนกชิดโค้งนะครับ สามารถให้เรา เหนี่ยวยิงได้เลยนะครับหรือถ้าเกิดเราบรรจุกระสุนเข้าไปแล้ว นะครับเรา <laughs> ลำบรรจุกระสุนเราสามารถลดนกลงไปเลย อย่างนี้นะครับมีกระสุนอยู่เราสามารถยิงออกไปได้เลยนะปุ๊บ ระบบการทำงานมันจะคล้ายๆปืนลูกโม่นะครับนะ ครับแนะนำเลยนะครับและ2กระบอกนี้นะครับถ้าเป็นราคาประชาชนจะอยู่ประมาณ 80,000 นะครับกระบอกนี้ 80,000 ถึง 85,000 ตัวนี้ก็ใกล้เคียงกัน 80,000 ถึง 85,000 แล้วแต่ช่วงเวลานะครับที่ว่าเราจะไปซื้อปืนนะครับจะไปดูปืนช่วงไหนแต่ผมแนะนำถ้าเกิดเวลาจะไปซื้อปืนนะ ซื้อประมาณครึ่งปีหลังนะครับครึ่งปีหลัง นะครับมันก็ จะ ถูกลงนะครับนะเพราะจะระบายปืนเพราะปืนส่วนมากถ้าเกิดเขาตอกเลขมาแล้วก็จะกลายปืนปีนั้นถ้าเกิดขายไม่ออกก็จะกลายปีต่อไปก็จะเป็นปืนเก่าไปทันทีแล้วครับนะครับราคาถูกลงนะครับนะ สองตัวนี้นะครับปืนเก็บไซส์เฝ้าบ้านเรามาดูอีกตัวเมื่อกี้ที่วางไว้นี่นะครับพระเอกของเรา นะครับผมชอบมากเลย นะครับนะปืนลูกซอง นะครับปืนลูกซองนะครับ ปืนลูกซองนะครับราคาถูกกว่าด้วยนะครับ ตัวนี้นะครับราคาประชาชนทั่วไป 80,000 85,000 80,000 85,000 ตัวนี้ผมซื้อเมื่อปีที่แล้วนะครับปี 59นะครับแล้วช่วงประมาณเดือนกันยาเดือนตุลาประมาณนี้แหละครับ ราคา 29,000 บาทเท่านั้นเองนะครับเป็นปืนลูกซองยี่ห้อเรมิงตัน 870 นะครับนะไม่ได้เป็นโครงการนะครับปกติเลยนะครับนะ ซื้อในราคาประชาชนทั่วไปขอใบป.3 นะครับซื้อแบบประชาชนทั่วไปเลยนะครับนะ ใช้งานได้ดีมากนะครับนะ มีกระสุนนะครับให้เลือกนะครับนี่คือกระสุนของมัน นะครับ3ขนาดที่ผมเก็บไว้ใช้1เลยลูกโดดเคยแนะนำกันไปแล้วนะครับลูกเบอร์2นะครับลูกปลายๆ นะครับแล้วก็ลูก9โอบักนะครับ ครอบคลุมทุกภารกิจนะครับนะ นะครับนะการทำงานเสียงสังนะครับนะ เสียงนะครับนะแค่เสียงนะครับโจรก็กลัวแล้ววิ่งแล้วนะครับนะถูกด้วยเหมาะสำหรับไว้เฝ้าบ้านนะครับ นะครับ แนะนำเลยนะครับ การยิงนะครับ ให้ความมั่นใจแน่นอนนะครับ แล้วก็อีกแบบหนึ่งปืนนะครับผมจะซื้อมาอีกตัวก็คือเป็นพวกจุด22ปืนยาวจุด22ทั่วไปนะครับ เอาไว้ยิงเป้าราคากระสุนราคาถูกนะครับนะผมลืมบอกไปนะครับ กระสุนพวกนี้ตัวเนี้ยนะครับเนี่ยอันเนี้ย9 มม.นะครับนะพวกนี้กระสุนราคาไม่แพงกระสุนไทยผมไม่ได้ใช้กระสุนนอกหรอกครับใช้กระสุนไทยนะยิงเหมือนกันนะครับโดนก็ตายแน่นอนบาดเจ็บแน่นอนนะครับกระสุนนะครับตัวนี้ก็อยู่ประมาณ 1,300 นะครับต่อกล่อง ตัวนี้นะครับลูกไทยลูกแบบนี้เลยนะครับนะBullet Master ราคา 1,200 นะครับนะตัวนี้นะครับ NRC นะครับนะเป็นลูกของโอบักลูก9 NRC กล่องละ500นะครับลองไปหาดูนะครับในวังบุรพานะครับหลายร้านจำหน่ายอยู่ราคาประมาณนี้มันถือว่าลูกไม่แพงมากเลยกล่องนึงนะครับลูก9มี50นัด38ก็มี50นัดอันนี้กล่องนึง500บาทมี25นัดก็เฉลี่ยตกนัดละ20กว่าบาทตัวนี้นัดละ25ตัวนี้นัดละ27บาทปลายๆนะครับนะ เหมาะสมนะครับไว้สำหรับป้องกันบ้านนะครับสวยไหมนะครับนะปืนพวกนี้นะครับนะสามารถเลือกซื้อได้นะครับนะขอใบอนุญาตป.3 นะครับการขอใบอนุญาตป.3 ก็โดยหลักเลยถ้าเกิดเป็น ข้าราชการทั่วไปก็ต้องมีใบรับรองเจ้านายนะครับนะมีเซ็นรับรองแต่ถ้าเกิดเป็นประชาชนทั่วไปนะครับนะสำเนาทะเบียนบ้านสำเนาบัตรประชาชนนะครับนะไปติดต่อ หนังสือรับรองเงินเดือนถ้าเกิดมีนะครับนะแล้วไปติดต่อวังบุรพาถ้าเกิดกรุงเทพหรือถ้าเกิดอีกทีก็ง่ายๆไปติดต่อร้านที่จะซื้อปืนนะครับนะถ้าทะเบียนบ้านกรุงเทพก็ง่ายหน่อย นะครับต่างจังหวัดก็ยากหน่อย นะครับนะ แล้วแต่จังหวัดบางที่เขาก็นโยบายเจ้านายเขาไม่อยากให้ประชาชน ในพื้นที่เขามีอาวุธปืนเยอะเขาอาจจะไม่ออกให้ออกอะไรเงี้ยครับแต่กรุงเทพนะครับง่ายนะครับนะลองติดต่อลองปรึกษาร้านปืนที่ท่านจะไปซื้อดู นะครับนะ ครับนี่คือ3แบบนะครับที่เหมาะสมไว้ป้องกันบ้าน นะครับนะทุนน้อยนี่เลยนะครับทุนน้อยอยากมีไว้ป้องกันบ้านปืนลูกซองนะครับเป็นลูกซองลิมิตันตัวนี้นะครับขนาด18นิ้วบางคนเดี๋ยวนี้ก็มีแฟชั่นนะครับมาตัดให้สั้นๆนะครับก็แล้วแต่แต่ผมไม่ได้ตัดผมตัดพานท้ายแทนนะครับจากที่คลิปที่ผมลงไปแล้วก็ตัวนี้นะครับสำหรับมือใหม่ นะครับนะ5นัดพอนะครับยิงกันยังไงก็นัด2นัดพอแล้วนะครับปืนมือใหม่ปืนลูกโม่ ชำนาญมาหน่อยอยากเท่นะครับเป็นพระเอกก็ปืน สั้นกึ่งออโตเมติกขนาด9 มม.นะครับนะ เดี๋ยวผมมารีวิวนะครับ ให้ดูนะครับเป็นลายกระบอกอีกรอบหนึ่งนะครับนะคลิปนี้ สำหรับการเลือกซื้อปืนเพื่อให้เฝ้าบ้านนะครับแค่นี้ก่อนนะครับสวัสดีครับกด